จริงปะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับช่องเกื้อหนุนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องของที่เราเพิ่งสั่งไปเมื่อปลายปีนะคะ เนื่องจากวันปีใหม่แล้วก็ซื้อของให้ตัวเองนะคะ เป็นรางวัลกับตัวเองนะคะ เดือนมกราเนี่ยก็เป็นเดือนเกิดเกื้อด้วย เกื้อก็เลยมาแกะพัสดุที่ส่งกันมานะคะ ตอนนี้มากมายหลายอย่างเหลือเกิน ก็ไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเกื้อสั่งอะไรไปบ้างนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกเลยละกัน อันนี้นะคะ ก็คือสกินพาวเวอร์นั่นเอง ก็ไม่ใหญ่ เท่าไหร่ นี่นะ เราจะมาแกะกันว่ามีอะไรบ้าง คือตอนนี้ก็เริ่มลืมไปแล้วนะคะว่า สั่งอะไรไปบ้างแล้วเนาะ เทมเทมเทม อี อุ้ยมันแกะยากจังอ่ะ ชึบชึบ โอเค แถมแถมแถมโอ้ ไม่เจออะไรเลยค่ะ มีแต่ลม โอ้ ลมเยอะมาก โอ้ ลมเยอะมาก แล้วก็มีลม ลมเยอะมาก อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ cushion ใช่ไหมวะ cushion ที่บ้านก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ที่เกื้อสั่งมานะคะ ในนี้นะของ King Power นะ เพราะว่ามันเป็นสิ้นเดือนแล้วก็ลดราคานะคะ เกื้อก็เลยซื้อมานะอ่าใช่จริงด้วยเป็น cushion ของเกื้อนะคะ จากซาวาซูนั่นเองก็เป็นสีเบอร์สิบห้านะคะ เป็นโทนแบบโทนอมชมพูเนาะ อันนี้เป็น cushion ที่เกื้อชอบมาก แล้วก็ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะอะไรขนาดนั้น แล้วก็เป็นคนผิวแห้งเนาะ ก็เลยไม่ชอบอะไร matte ๆ อันนี้ก็โอเคเลยนะคะ ปิดได้ดีในระดับหนึ่งเลย อันนี้น่าจะมี refill ไหมนะ มี refill มีเป็น cushion ตลับสวยมากแต่ว่าเกื้อเคยได้แบบตลับที่มันเป็นแบบ limited edition อยู่เนาะ คุ้มค่ามากๆเลยนะ แล้วก็อันนี้เกื้อสั่งมาให้คุณแม่ค่ะ เป็น cushion เหมือนกัน เดี๋ยวเก็บปอแปะไว้ให้คุณแม่เล่น คุณแม่ชอบเล่นปอแปะนี้มาก ใช่ไหมมันเรียกว่าอะไรอะ เกื้อเรียกปอแปะมาโดยตลอดเลย นี่ อุ้ยของคุณแม่สวยมากเลยอะของคุณแม่ดูแบบ ดูแบบเป็นผู้ดีอะเป็นผู้ใหญ่กว่าเยอะเลย แต่กล่องคุณแม่ดูใหญ่กว่า แต่ว่าสามสิบกรัมเหมือนกันนะ แบบสิบห้ากรัมสองอัน ของคุณแม่มีอันนี้ด้วยอะของเกื้อไม่เห็นมีเลย ทำไมของคุณแม่ดีจัง แต่ของคุณแม่จะแพงกว่าหน่อยนะคะ อู้ อู้สวยมาก เวอร์มากคุณ โอ้ยดูสิมันแกะออกมานะคะ ก็จะเป็น cushion ตลับหนึ่งนะคะ แล้วก็มี refill ให้อีกตลับข้างใน น่ารักมาก ไม่ได้น่ารักอะสวย สวยแบบเลอค่ามากๆเลย ซึ่งเกื้อนะคะ กับคุณแม่ชอบแบรนด์นี้มากนะคะ แต่ว่าคุณแม่ยังไม่เคยใช้ cushion ของยี่ห้อนี้นะคะ ก็เลยซื้อมาให้นางนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น cushion ที่สต็อกไปนะคะ เกื้อปกติจะไม่ใช้รองพื้นนะคะ จะใช้เป็น cushion อย่างเดียวเนาะ แล้วก็ อ่าอันนี้เป็นเซตเอ่อ skincare อ่ะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นการบอกในตัวเลยนะว่าเพื่อใช้ skincare ของอะไรนะคะ ซึ่งคนถามกันมาเยอะมากๆนะคะว่าพี่เกื้อใช้ skincare อะไรคะ พี่เกื้อดูแลผิวยังไงคะ อ่ะ นี่นะคะก็คือซาวาซู อันนี้มันเขียนว่า Travel Exclusive ก็เป็นเซตอย่างนี้เลยเนาะ No spon นะคะบอกเลยคือซาวาซูเนี่ย ได้ตังเกื้อไปเยอะมากจริงๆนะคะ เพราะว่าเราใช้แล้วไม่แพ้ก็ใช้ไปเถอะค่ะมันดี อันนี้นะคะจะเป็น box set เนาะมี สาม อย่างเป็น First Care Essential อันนี้ King Power ขายอยู่ สามพันห้าร้อยสิบ บาท แต่ว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าคุ้มมากๆเพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์นี่เกื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสมาชิกของเขาอะจำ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 อ๋อ มันก็จะมีกระดาษติดไว้นะคะ แล้วก็นี่คือกลัวมันตกไม่ใช่อะไร อ่า นี่ค่ะ นี่คือสิ่งที่เกื้อสั่งมานะคะ ก็จะมี First Care อันนี้คือ First Care นะคะ อันนี้คือ Water ค่ะ เป็นน้ำตบเนาะ First Care นี่แบบว่าล้างหน้าปุ๊บแล้วก็ใช้เลยก่อนครีมตัวไหนใดๆก็ตาม มี First Care มี Water แล้วก็มี Emulsion นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนมนะความจริงแล้วถ้าใครเพิ่งเริ่มจะใช้ครีมหรืออะไรเนี่ย ก็แนะนำ First Care ก่อนนะคะ ถ้าอยากลองใช้ซาวาซูเนาะ แล้วก็เขาก็จะมีมาสให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าถ้าเราซื้อเป็นเซ็ตเนี่ยเขาจะแถมแมสให้แล้วมาสเนี่ยของเขาดีมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วก็มีแบบเซตให้เราไป travel เนาะเล็กๆ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มมี First Care น้ำตบครีมใดๆเนาะ อันนี้บอกอีกรอบนึงนะคะว่า King Power กับซาวาซูไม่ได้สปอนนะเรานะ อันนี้ตังเราล้วนๆเนาะ ก็มันดีอะเนาะ ก็แนะนำแนะนำถ้าเริ่มแรกๆอาจจะใช้เป็น First Care อย่างเดียวก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเกื้อมีช่วงหนึ่งที่หน้าแพ้ทุกอย่างเลยแพ้หนักมากๆ ไปหาหมอก็ไม่หายอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับว่าเปลี่ยนไปหาหมออีกท่านนึงก็ให้ยามามันก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ แล้วแกก็บอกว่ามันเกิดจากการอุดตันจากการแบบว่าทาครีมกันแดดทารองพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเปลี่ยนดู ซึ่งเราก็เลย เปลี่ยนใช้นี้ก็เจ็บตัวนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ต้องเจ็บตัวนานนะเนาะแบบหาหมออีก ไปกดสิวไปอะไรอย่างเงี้ย พี่เกื้อก็คือไม่ค่อยทำเนาะประมาณนี้ ส่วนของกล่อง King Power เนี่ยหมดไปแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้ต่อไปนะคะ เป็นของที่เกื้อไม่ได้สั่ง อ๋อ พี่แอดมินบ้านนะคะ ส่งมาให้เกื้อนะคะ ก็ยังไม่ได้แกะเลย เอามาแกะพร้อมกัน I Care Bears มันคืออะไร หรือว่ามันจะเป็นตุ๊กตาเหรอ Care Bear เหรอ จริงปะ ทุกคนอุ้ยน่า ขอบคุณพี่นามนะคะ พี่แอดมินบ้านเกื้อหนุน อืมชอบหมดเลยอ่ะ ว่านี้เขียนไว้ด้วย Happy New Year and Happy Birthday น้องเกื้อหนุน ขอให้เกื้อมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง เป็นเมนที่น่ารักของกองหนุนของเกื้อแบบนี้เป็นนานๆเลยนะคะรักนะ from บ้านเกื้อหนุนแฟนคลับ ทุกคนคือเกื้อชอบ Care Bear มากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสซื้อเลยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยอนุญาตให้ซื้อตุ๊กตาเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าเกื้อเป็นภูมิแพ้ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยจะแกะออกมาดีไหมอะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะแต่ว่าแบบมันน่ารักมากๆเลยอะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่นามนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่กับวันเกิดที่น่ารักมากๆ ที่อยากได้มากๆไม่คิดว่าจะได้ด้วยอะ มาต่อกันที่อันต่อไปดีกว่าค่ะ อันนี้เกื้อไม่ได้สั่งมานะคะ แต่ว่าไปซื้อมาให้ทายว่ามันคือ อะไรถ้าเห็นอย่างนี้มันน่าจะคุ้นๆกันอยู่หนึ่ง สองสามเนี่ย เนี่ย รู้แล้วปะ รู้แล้วปะมันก็คือเสื้อของ Travis Scott นะคะ collab กับ McDonald's ซึ่งเกื้ออยากได้มากแต่ว่าเกื้อไม่รู้ไซส์แล้วก็เป็นคนที่แบบต้องไปลองเสื้อก่อนนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะสั่งไซส์อะไรมาดี เพราะว่าถ้าสั่งในออนไลน์อะสั่งแบบ pre-order เลยเนี่ย มันก็น่าจะถูกกว่านี้นะคะ แต่ว่าเรายอมเสียตังค์เพิ่มเนาะเพื่อที่จะแบบได้ลองแล้วก็สัมผัสว่าเนื้อผ้ามันเป็นยังไงซึ่งเราชอบมากเดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวไปใส่ให้ดูนะคะทุกคนมาแล้วทุกคน ดูสิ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 มันก็จะเป็น oversize หน่อยๆนะฮะ แต่ว่าพอเกื้อเป็นคนที่ชอบ junk food มากนะคะ ชอบแมคโดนัลล์ชอบเบอร์เกอร์คิงนะคะแล้วก็ยอม ข้างหลังเนี่ยมันเป็นแบบปักปักไม่รู้ว่ามันใช่ปักหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นนูนขึ้นมาด้วย ตรงนี้มันเป็นลายแบบเป็นเม็ดงาบนขนมปังเบอร์เกอร์แหละทุกคน เลยทำให้เกื้อนะตัดสินใจซื้อมาเลย มันมีทั้งสีขาวสีดำสีน้ำตาลนะคะ แต่เกื้อเลือกซื้อสีน้ำตาลมานะคะ ก็มาถึงอันสุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้ต้องประหยัดตังค์นะคะ ช่วงโควิดนะคะ ก็พยายามไม่ซื้ออะไรที่มันสิ้นเปลืองมากนะคะ แต่อย่างคือได้ใช้แน่ๆอยู่แล้วเนาะ อันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย อันนี้เกื้อสั่งมาจากร้าน อีวาลาวีของ cosmetic อันนี้ก็จะเป็นกล่องเล็กๆเนาะ เกื้อสั่งแมสมาเหรออ๋อไม่ใช่ มันเป็น อ่า อันนี้จะเป็น ช่วยให้แบบว่าล้างลำไส้อะนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าเคยกินและซองหนึ่งก็โอเคนะสำหรับเกื้อนะ แต่ถ้าถามว่าเห็นผลแบบชัดเจนไหมอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ค่อยขนาดนั้น อาจจะเป็น feel แบบยาคูแล้วก็มันอร่อยค่ะกินง่าย ซื้อมาเพิ่มเพื่อความสบายใจของตัวเองเท่านั้น ส่วนอันนี้มันจะเป็น เอ่อ อ๋อ แผ่นปะสิว แต่มันจะมีทั้งหมด เก้าสิบ ชิ้นค่ะ มันจะเป็นแบบบางๆอ่ะ เนี่ย มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก อัน ซองละสิบห้าอัน แล้วก็มีสองไซส์ ใช้ได้นานอยู่นะคะ สามสิบ ชิ้น เอ้ย ไม่ใช่ เก้าสิบ ชิ้น ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นลิปสติกที่ packaging สวยมาก ก็มีอันนึงแล้วแหละความจริงอะแต่ว่าตอนนั้นไปออกกองนะคะกับเพื่อน แล้วก็ทำหายค่ะ ความจริงทำหายสองอันเป็นลิปสติก Dior นะคะ แล้วก็คุณน้องคนนี้นะคะ แต่ว่า Dior หาเจออยู่หลังรถเพื่อนนะคะ แต่ว่าหาน้องคนนี้ไม่เจอ ไม่เจอจริงๆ ตอนแรกก็ซื้อตั้งแต่แบบเขาออกมาแรกๆเลยอะรอนานมาก เขานั่งเรือมานะน้องคนนั้น นี่นะคะก็คือคุณน้องคนใหม่ที่เข้ามาแทนคนเก่านะคะ เพราะว่าคนเก่าหายไป เป็น Glasting Water Tint นะคะ ของยี่ห้อ Rom and นั่นเอง นี่ทุกคนดูสิ มันน่ารักมากเลย คือมันเป็นคอลเลกชัน Rom and นะคะ collab กับ Neo Moon นะคะ ความจริงลิป Rom and เนี่ย รุ่นนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อเรื่องชื่อลือชานะคะ ว่าดีมากๆนะคะ มันจะเป็น feel แบบ lip tint แต่ว่าไม่แบบแห้งขนาดนั้นนะมันจะให้ความเป็นวาวๆนะคะ แต่ว่าน้องคนเก่าเนี่ยก็ซื้อมาเบอร์ห้า แต่ว่าร้านเนี้ยหมดก็เหลือเบอร์สองกับเบอร์สี่ ซึ่งเราก็เลยเลือกเบอร์สองมาละกัน ลองทาให้ดู มันก็จะแบบเงาเงาให้ ก็จะแบบติดทน แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นกับว่าแห้งติดปากหรืออะไรนะคะ มันก็จะมีความแบบชุ่มชื้นชุ่มชื้นมันมันเงาเงาให้เราอยู่เนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวแกะกล่องของเรานะคะ มีอันไหนที่ชอบอันไหนอยากได้บอกคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็อยากดูอะไรอีกบอกกันมาได้เลยใต้คลิปเหมือนเดิมเนาะอ่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เกื้อด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า see you ค่ะทุกคน บ๊ายบาย